ที่ท่านพูดว่าคําว่าโลกก็คือมูสัตว์สัตตะครับแปลว่าผูกสัตตะแปลว่าผู้ข้องยังติดยังค้องอะไพาให้องเพียงเท่านั้นก็ทราบกันแล้วท่นนานปานนาไว้ตั้งหลายพบหลายภูมิรน่วนนี้ตั้งแต่ภูมิยุสถานที่ที่จิตจะต้องไปทั้งนั้นจึงเรียกว่าจิตนี้เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวไปไม่หยุดไม่ถอยไม่มี กลัวหรือไม่กลัวก็ต้องไปเหนี่ยบกว่าเป็นนักต่อสู้คืนชื่อว่านักแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น้าไมถ้าไม่เป็นอย่างที่ว่าก็ไม่เรียกว่านักไปสู้ไม่ถอยพบภูมิต่างๆไปได้หมดแม้แต่นรกอเวกีอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งสถานที่เดือดร้อนวุ่นวายมากมายไายกองยังต้องไปะเะนี่ยววนักต่อสู้ ทำไมอะไรทำทำ่าทำให้เป็นเป็นนักต่อสู้ก็คือมีเครื่องหนุนนั่นเองท่านเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องหนุนกรรมมาพบรูปพบอรูปพบนี่ท่านพูดไว้กว้างๆสามในโลกเรานี้ก็มีมากน้อยเพียงไรใครจะเป็นนําได้เพียงในบริเวณวัดนี้มีจํานวนมากเท่าไหร่สัตว์ที่ที่เกิดที่อยู่ใน ที่มองเห็นด้วยตาเนื้อก็ก็มีที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้ออันเป็นละเอียดแม้จะเป็นด้านมัตถุแต่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อก็มีที่ไม่ที่ไม่ใช่ด้านมัตถุเป็นนามธรรมาพบเป็นนามธรรมาภูมิเป็นนามธรรมาก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องสัตว์โลกที่เกิดมันจึงมากมายกายกอง มันผัดมันเปลี่ยนกันมาเลยเลยเลยเอยมันมากต่อมากถ้าเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อนี้แล้วเราจะหาที่เหยียบยากไปไม่ได้เลยเต็มไปด้วยจิตวิญญาณเต็มไปด้วยพบโดยชาติของสัตว์ประเภทต่างๆทั้งหยาบทั้งละเอียดเต็มไปหมดแม้แต่ช่องลมหายใจของเรามันยังมีว่างไงในตัวของเรามันก็มีไม่เพียงแต่วิญญาณคือจิตของเราดงเดียวเท่านี้ ในร่างกายของเรานี่มันยังมีเป็นพบเป็นสถานที่ของสัตว์ประเภทหน,หนึ่งที่อยู่ในที่นีหนักมันมีอยู่หมดทุกแห่งทุกหนแม้แต่อากาศกลางหาวมันก็มีใต้น้ําบ,บนบกมีไปหมดแล้วเรายังจะมาสงสัยอยู่หรือว,ว่าตายแล้วมันจะเกิดแล้วอะไรมันเกิดอยู่เวลานี้เกลือนแผ่นดินอย่งนี้เรายังจะสงสัยอะไรอีก ความเกิดก็แสดงให้เห็นอยู่ทุกแห่งทุกผลทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งในน้ำบนบกมันมีอยู่หมดบรรดาสัตว์เรายังสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วไม่ได้เกิดแล้วอะไรมันมาเกิดเมื่อมันมันเกิดไม่ได้อะไรมาเกิดเมื่อมันสูญไปซะจริงๆตายแล้วมันสูญไปจริงๆแล้วอะไรมาเกิด,ก,ด,ด,ก,ด,ก,ดก็คือสิ่งไม่สูญน,นั่นเองถ้าให้มาเกิดอยู่เวลานี้แล้วเราจะเป็นลบล้างสิ่งที่มีอยู่ให้มันสูญไปได้ยังไงความจริงมันมีอย่างนั้น แล้วมีจะมีใครเป็นผู้ฉลาดแหลมคมรู้รายละเอียดละอ,อทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มีอยู่เหมือนพระพุทธเจ้ามีที่ไหนพวกเรานี่มันลูกคำไปลูกคำไปคำไม่เห็นก็ว่าไม่มีไปโดนเอาเจีา้เนี่ยว่าสิ่งไม่มีนะ่ะไปโดนเอาูโดนเอาเหมือนเราไปเหยียบขากเหยียบน้ําเหยียบอะไรนะั่นเราเข้าใจว่าไม่มีในะขนาดที่เหยียบแต่แล้วกว็น้ําที่เราว่าไม่มีนั่นแหละมันปักเราเนี่ย เพียงเท่านี้ก็พอทราบได้ว่าควรเชื่อแล้วหรือความรู้ความเห็นของตัวเองแ่ะแม้แต่น้ำดัหยาบมันยังไปเหยียบถ้าเข้าใจว่ามีไปเหยียบทําไมนะ่ะหัวตอไปโดนมันทําไหมไม้ไปโดนมันทําไหมถ้าแน่ใจว่ามีใครจะไปกล้าโดนใครจะไปกล้าเหยียบหนามไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเรื่องเรื่องเจ็บเนะี่ยแล้วทําไมถึงได้โดนกันเรื่อยละ่ะ กับราะความสําคัญว่าไม่มีนั่นเองในขณะนั้นเราจะเหยียบย่างลงที่นั่นว่าไม่มีเวลาจะโดนก็เข้าใจว่าสิ่งที่มาโดนเรานั้นไม่มีแต่มันก็โดนเพราะมันมีนั่นมันมาอยู่ในความสําคัญของเรามันอยู่กับความจริงอันนี้ก็มือนกันเรื่องพบลงชาติเกิดถ้าเห็นตายเห็นอยู่เกลื่อนแผ่นดินดอยู่เฉพาะในโลกของเรานี่ก็เห็นกันอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่แล้วเราจะปฏิเสธเราจะไปลบล้างอะไรอีกว่า มันไม่เกิดมันตายแล้วมันสูญสิ่งที่มาเกิดนั้นอะไรมาเกิดถ้ามันสูญยปไปจริงนะมันมาเกิดได้ยังไงนั่นะมันไม่สูญนะที่มันถึงมาเกิดให้เห็นยเกิดให้เห็นตายเห็นอยู่นั่นแนะมีด้วยเนี้ยแต่สิ่งไม่สูญนั่นน่ะมันจึงมีเกิดมีตายหเห็นดีชัดๆเราสงสัยที่ไหนอีกเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราเชื่อเราเปไ็นไะงความรู้ความเห็นเราขนาดไหนถึงจะเชื่อตัวเองจน สามารถไปลบล้างความจริงที่มีอยู่ให้ศูนย์ไปตามความรู้สึกของตนทั้งๆท,ที่ตนไม่สามารถจะรู้เนี่ยแต่ทําไมจึงไปสามารถอาจเอื้อมไปลบสิ่งที่มีเมื่อเราไม่รู้เราไปลบทําไมมันโง่สองชั้นสามชั้นเรายังจะว่าเราฉลาดอยู่หรอือ,อแล้วมีนักปราชญ์ที่ไหนบ้างที่จะมาสอนเราให้ถูกต้องแม่นยำตามหลักความจริงเหมือนพระพุทธเจ้าและเหมือนศาสนาธรรมที่พระองค์ท่านสอนไว้นี้ เราจะไปหาที่ไหนเราไปหาที่หมดแผ่นดินโลกอันนี้ก็ไปหาที่ใครจะสอนให้ตรงแนวตามหลักแห่งความมีความเป็นความจริงดังพระพุทธเจ้าดังาศาสนาธรรมที่ท่านสอนไว้นี่เรายังไม่เห็นว่าเป็นของสําคัญอยู่หรือโอวาทถ้าเรายังไม่เห็นโอวาทซึ่งเป็นของแท้ของจริงว่าเป็นของสาําคัญตัวเราก็หาสาระอะไรไม่ได้เลยเนั่นเองในขณะเดียวกันมันก็มัลบล้างสาระคุณอะไรทั้งเราออกหมด ลายเป็นคนไม่ไม่สำคัญไม่มีสาระอะไรทั้งหมดไม่มีความหมายเลยเพราะสิ่งที่มีความหมายโลกเราไม่ให้ความหมายเขาเนี่ยสิ่งที่จริงเราไม่ให้เป็นตามความจริงของเขาเนี่ยเราไปลบล้างเสียหมดเปนไม่มีอะไรเหลือทั้งๆที่จริงนั่นก็มีอยู่เพราะท่าสะท้อนกรรมมหาตัวเองขาดทุนทั้งขึ้นทั้งล่องนี่เป็นการดีมากวาสนาเรามีถึงได้มา คบพระพุทธศา,าสนาศาสนาธรรมมันเป็นธรรมที่ถูกต้องตายตัวแล้วได้น้อมใจเข้ามาประพฤติธปฏิบัติถวายกายวาจาใจตลอดชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นำรงตนอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมประพฤติคุณงามความดีตลอดมาที่ว่าเป็นวาสนาของเราผู้ที่ไม่มีโอกาสที่จะทําอย่างนี้มีจำนวนมากมาย่กายกองประเภทที่ ที่ันเป็นอย่างนี้มันจะมีเพียงเปอร์เซนต์เดียวหรือไม่ถึงเปอร์เซ็นต์กำลมงศักิ์ถ้าเทียบคนทั้งโลกแล้วเรานับข้อในจานวนเปอร์เซ็นต์อันนี้แต่พอหรือไม่พอก็นนับข้อในจานวนเปอร์เซ็นต์ที่ที่ว่าหนึ่งเปอร์เซนต์หรือไม่พอเปอร์เซ็นต์นี้เป็นฝ่ายที่ดีความเกิดความตายมันเห็นอยู่ช,ชัดๆภานในจิตเพราะฉะนั้นขอให้เรียนเรื่องความจริงซึ่งมันมีอยู่ที่จิตมันเกิดยู่ที่นั่นมันตายที่นั่นเชื่อให้เกิดเชื่อเหตุให้ต เหตุผลให้ตามมีอยู่ที่จิตเมื่อเราเรียนเราประพฤติปฏิบัติทางด้านกิตตภาวนาคดสาวก็ไปหาความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตทั้งเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องพัวพันอะไรทั้งหมดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรียนเข้าไปตรงนั้นจะไปเจอที่นั่นหมดเมื่อไปเจอด้วยใจตัวเองพูดง่ายๆก็เหมือนอย่างว่าเราไปเห็นด้วยตาเนื่อของเราชื่อจริงๆนี่เราจะลบล้างได้ไงปฏิเสธได้ไงว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ก่อนเราเข้าใจไม่มีแต่เมื่อไปเห็นด้วยตาเจอของแล้วเราจะปฏิเสธได้ไงเราเป็นคนเห็นเองทันลบก็ลบเราสิความลูกตาเราออกเสียลูกตานี่มันโกหกนะเราจะไปลบล้างอันนั้นเราไม่มีเพราะสิ่งนั้นมันมีตาเราก็เห็นหนักเนี่ยที่ลบล้างไม่ลงลบล้างไม่ได้เพราะเราเห็นด้วยตาของเราเองสิ่งนั้นมีอยู่จริงถับ เป็นด้านวัตถุที่เราจะจับได้แล้วก็จับมามามาได้อีกไม่เพียงแต่เห็นไม่เฉยดูเฉยยังจับได้สัมผัสด,ด้วยมืออีกนะแล้วเมื่อเป็นเชนั้นแล้วเราจะลบล้างได้เหรือว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งที่เราถืออยู่นั้นอ่ะสิ่งที่เราดูอยู่นั้นอ่ะเราจะลบล้างได้ไหมว่าไม่มีนี่ละเรื่องของความจริงเป็นอย่างนี้แล้วผู้ที่รู้ความจริงท่านก็รู้อย่างนี้ท่านจรงลบล้างไม่ได้ ท่านจึงสอนตามความมีความจริงให้เราดําเนินตามนั้นจะเป็นทางที่ถูกต้องดีงามเป็นความสวัสดีมงคลแก่เราพุทธมุ่งหวังความพ้นทุกมุ่งหวังต่อความจริงนับแต่ขั้นต่ําจนถึงขั้นสูงสุดเป็นความจริงไปล้วนๆผู้เรียนจิตาภาวนาน,นั่นแหละเป็นผู้ที่จะทราบได้ชัดเจนพานกจิตมันก็เพื่อมทั้งวันจิตตลอดเวลา เพิ่มเรื่องความเกิดความหนับความเกิดความหนับอันมีเชื้ออยู่ภายในผลักดันให้มันออกมาแสดงตัวมันไปไม่ได้มันมีอัตภาพหนึ่งนี้มันก็อยู่เพียงแค่นี้ถ้าว่ามันสามารถที่จะเอาได้อีกสักกี่อัตภาพวันหนึ่งมันจะได้เป็นล้านล้านอัตภาพนู่นนะคนคนหนึ่งอ่ะเพราะมีความติดความคล้องความรักความชอบใจรักก็ติดชังก็ติดโกรธก็ติดเปรียดก็ติดนั่นอะไรอะไรมันติดทั้งนั้น อ้าวคำติดอะไรแล้วให้เป็นพบเป็นชาติขึ้นมาตามความผิดตามความติดของใจอเราเลยวันหนึ่งจะมีสักกี่ล้านอัตภาพในตัวของเราเองนะแต่นี้มันได้อัตภาพอันเดียวเท่านั้นมันเป็นเพียงมาคิด,ดเป็นเพียงมายึดอยู่ตัวจิตนี้มันไม่อาจเอื้อมที่จะถอนออกจากอัตภาพนี้ไปเข้าสู่ในสิ่งที่มันติดนั้นได้มันจึงมีเพียงอัตภาพเดียวนี่นี่แหละความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วการเรียนก็เรียนอย่างนี้เรียนให้ทราบวิถีของจิตที่ไปคิดไปตำหนิติดชมกับสิ่งใดไปติดกับสิ่งนั้นตำหนิก็ติดชมก็ติดถ้าจิตอยู่ในขั้นที่จะควรติดแล้วติดทั้งนั้นเป็นไม่ถอยเรื่องติดเพราะฉะนั้นเรื่องเกิดเรื่องตายของจิตจึงไม่มีถอยเรื่องสุขเรื่องทุกข์ของจิตจึงไม่มีถอยมีประจามจิตอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเพราะจิตเป็นผู้ไม่ถอยในการกระทํากรรม ไล่แกดีชั่วที่ปรากฏขึ้นภักิีแล้วเราจะปฏิเสธได้ยังไงเมื่อจิตมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เห็นชัดๆภายในตัวของเราเองการเรียนจึงเรียนลงที่นี่เมื่อเรียนลงไว้ที่นี่แล้วก็รู้ชัดเจนโดยลำหนักลำหนักอันใดที่คนต่อยเมื่อมีความสามารถอาจรู้โดยสติปัญญาแล้วมันต่อยของมันไปเองต่อยแล้วอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีต่อยแล้วอันนั้นไม่มีค่อยหมดไปหมดไปหมดเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามา ปล่อยตั้งแต่ตกว้างเข้ามาวงแคบปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาจนกระทั่งมันเหลือน,นิดมันก็หว่านี่เชื้อแห่งภพยังมีอยู่ภายในใจนี่แหละเชื้อแห่งภพคือเรื่องจะเกิดน่ะบอกแล้วบอกในวิรญาจิตนั้นรู้ชัดๆนี่เราจะลบได้ยังไงว่าจิตเมื่อตายไปแล้วจิตจะไม่พาเกิดอีกมันรู้อยู่อย่างนั้นเห็นชัดๆนางมีมากมีน้อยเมื่อดำเนินเข้าทางด้านจิตใจมันจะเห็นมากน้อยตามส่วนของมันด้วยปัญญา ไม่มีอะไรที่จะรู้ชัดเห็นชัดจะแหลมคมยิ่งกว่าสติกับปัญญามันตามรู้หมดอันใดที่มาเกี่ยวข้องกับจิตจิตจะเป็นสาเหตุให้ไปจิตจะไปเกิดที่นั่นหรือไปรับประชังนี่มีอะไรเป็นสาเหตุมันรู้ทั้งสาเหตุด้วยเนี่ยเมื่อรู้ทั้งสาเหตุแล้วมันก็ตัดได้ตัดได้เป็นลําดับลําดับจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลยตัดขาดออกหมดโดยประการทั้งปวงทีนี้ก็ทราบชาัดว่าไม่มีเงื่อนต่อแล้วกับจิตนี้ ที่นี่จิตนี่ศูนยะ์ไหมน่นซ้ํากับอีกสีถงนึงเมื่อมีอะไรเงื่อนต่อแล้วหมดแล้วเรื่องความที่จะไปตายจะเกิดต่อไปอีกนี่เป็นอันมากหมดปัญหาแล้วกับกจิตตรงนี้ที่นี่จิตดวงที่หมดปัญหานี่มันศูนย์ไหมนั่นอีกย้ําลงไปอีกมันยิ่งเด่นนะ่แล้วอะไรมาศูนยะ์ฮะนี่แล้วความจริงมันเป็นอย่างนี้เราจะอะไรมาศูนย์มันยิ่งเด่นเด่นยิ่งกว่าแต่ก่อนอว่าเด่นจนพูดไม่ถูกฮนะมันขาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขึ้นชื่อว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกิจให้พาเกิดาพาตายให้พารักพาทางพายุ่งเหยิงวุ่นวายมากน้อยตามส่วนหนึง่งเชื่องมันที่มีอยู่ภายในใจได้หมดสิ้นไปแล้วอไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วอแล้วผู้ที่ไม่มีเงื่อนต่อตนเองคือผู้บริรสุไไทธิ์นี้ศูนย์ไปไหมทีนี้นานอกนี้อเอมชัดๆอย่างนี้แล้วจะลบได้ไหม ลบความจริงที่มันรู้รอย่างเนี้ยลบได้ไหมให้ศูนย์ได้ไหมนหนใครจะไปลบก็รู้อยู่ก,ก็ก็เรียนเพื่อความจริงจริงยังไงก็ต้องดูอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้นแล้วจะไปลบมันได้ยังไงนี่แหละความบริสุทธิ์ที่ไม่ต้องเกิดคืออันนี้แล้วอันนี้จะศูนย์ไปได้ยังไงจริงใครจะมาตั้งอยู่เหมือนหม้อหายตายผ่านแล้วนี่มันตั้งไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หม้อ มันจิตจิตธรรมดากับจิตบริสุทธิ์มันผิดกันอีกผิดกันมากมายเราจะมาตั้งให้เห็นว่านี่มีอยู่อย่างนี้อ่นี้มันไม่ได้อีกเพราะไม่ใช่ฐานะของจิตประเภทนั้นที่จะมาตั้งแบบนี้มีอยู่แบบนั้นเองแบบบริสุทธิ์เนี่ยที่ท่านที่ท่านว่านิพพานังประมังสุญันะ ศูนย์แบบนี้เองแบบที่ว่านี้้ขึนชื่อว่าสมมุติทั้งปวงศูนย์สิ้นไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้นิดประมาณาูไม่มีเหลือเลยท่านจึงเรียกว่าศูนย์ผู้ที่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายศูนย์ไปแล้วจากใจนั่นแหละคือตัวจริงและนั่นแหละคือผู้บริสุทธ ผู้นี้จะสูญไปได้ยังไงผู้นี้จะสูญไปไหนที่นี่ยิ่งเด่นยิ่งชัดยิ่งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างผู้นี้ไม่สูญนั่นนี่แหละผู้นี้แหละเป็นผู้รับคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมในบทที่สองว่านิพพานังปรามังสุขขังคือผู้นี้แหละผู้ไม่สูญผู้บริสุทธิ์นี่แหละเป็นที่ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหมายถึงจิตธรรมชาตินี้ ดวงนี้แหละหากว่าสูญเลยจริงแล้วทรไมบททําบทนี้จะขึ้นรับกันไม่ได้จะอะไรมารับมันสูญหมดแล้วจะอะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งได้ล่ะเนี่ยโลกคือหมูสัตว์หมูสัตว์ตรงนี้เองตรงที่มีเชื้อให้เกิดดูภายในจิตนี้เองท่านเรียกว่าหมูสัตว์ เกิดทั่วโลกดินแดนตายทั่วโลกดินแดนก็คือธรรมชาติอันนี้ไม่มีอันใดเป็นผู้เกิดผู้ตายที่เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ความลำบากชาติไปดูขาชะลาไปดูขามานาไปดูขังธรรมชาติอันนี้เองพอได้ถูกชาระหมดไม่มีอะไรบรรดาที่เป็นเชื้อบรรดาที่เป็นฆ่าศึกแล้วธรรมชาตินี่แหละคือวิวัตะหนัดกลับกันแล้วทีนี้ โลกคือมูสัตก็พูดไม่ได้แล้วหมดปัญหาที่จะว่าโลกคือมูสัตว์ของผู้บริสุทธิ์ที่นั้นนั้นเราให้พยายามปฏิบัติให้เรียนตามหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้ในธรรมท่านว่าสวาขาโตภควตาธรรมโมพระธรรมอันพระพูดภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วนานทางิ ชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นเป็นอาธิกนิยานังเนี่ยไพโรเพอเพิ้งเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลทั้งเบื้องต้นมัชเชกนิยานังไพเรเพราะพิงเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลเป็นไปด้วยความถูกต้องดีงามทั้งทารามกลางระโยนประโยสานรนักนิยานังไพเรในที่สุดคือทราบซึ้งเป็นไปด้วยเหตุด้วยผลด้วยความถูกต้องดีงามไม่มีอะไรที่จะเป็นที่ตาหนิ ติเตียนพระธรรมที่ตรสไปชอบแล้วนั้นสิ่งที่น่าติเตียนและสิ่งที่น่าจะต้องแกหน่าแก้ไขยอย่างยิ่งก็คือจิตคือพวกเราผู้ฝืนหลักแห่งสวาคาธรรมอยู่ตลอดเวลาก็คือพวกเราผู้มีกิเลสกิเลสพังให้ฝืนเราเองใครก็ต้องการความสุขความเจริญด้วยกันต้องการความพ้นทุกข์เหมือนกัน จะไปฝืนยังไงฝืนความจริงของพุ้เจ้าแต่กิเลสมันพาให้ฝืนจะว่างไงทีนี้กิเลสมีอำนาจมากกว่ามันก็ลากเราไปใหก็เลยกลายเป็นว่าเราฝืนทําไปเนี่ยที่เมื่อเราฝืนทําแล้วเราก็ได้รับความทุกข์เกิดก็เป็นเราแก่ก็เป็นเราเจ็บก็เป็นเราตายก็เป็นเราทุกข์ยากลําบากแบบไหนแบบไหนเราเป็นคนรับซะทั้งหมดเราผู้ฝืนทําเนี่ยรับทําท่านไม่รับ ทมท,ท่านเป็นธรรมถ้าผู้ที่เจ้าท่านไม่รับสาวกท่านไม่รับผู้ที่รู้ชอบตามหลักสุขธรรมนี้แล้วไม่มีใครจะมารับเคราะห์รับกรรมอย่างพวกเราที่ฝืนธรรมนี้พญานาคจึงให้เห็นโทษแห่งความฝืนธรรมของตนว่าเป็นของไม่ดีมีแต่เรื่องความทุกข์มากน้อยตามความฝ่าฝืนด้วยอำนาจของกิเลสพาให้ฝืนนั้นแล้วพยายามแก้ไขดัดแปลงหรือฝึกทรมานชำระสาสางสิ่งที่มันพาให้ฝืนนั้นออกจาก ผิดใจแล้วเราจะได้คล้อยตามธรรมราบซึ้งในธรรมไปเรื่อยๆความราบซึ้งในธรรมนั่นแหละคือกิดเลสมันเบาบางลงไปแล้วเราจะมีความราบซึ้งดื่มด่ำมีความพอใจบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรมถ้ามีตัแต่กิดเลสล้นๆ้นเต็มหัวใจแล้วไม่มีใครอยากจะสนใจเรื่องอัดเรื่องธรรมเลยนี่น้ำว่าเรามีวาสนาเรามีความชอบความพอใจอยากไปวัดไปว,าไป,วาไปบำเพ็ญศีลเป็นเป็นทานบำเพ็ญภาวนา นี่ชื่อว่ากิเลสของเราเบาบางลงแล้วเรามีช่องมีทางที่จะไปมีความดูดดื่มมีความพออกพอใจมีความเพียอความนมใสในธรรมนี่เป็นเรื่องของธรรมธรรมรสธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจของเรากิเลสมันมีก็จริงแต่ฝ่ายธรรมของเราก็มีพอต่อสู้กันาหากมีแต่เรื่องของกิเลสล้นๆนแล้วขึ้นชื่อว่าความดีนี่มันถือว่าเป็นการทํายากทั้งนั้นแล้วไม่สนใจจะทํา สนใจแต่เรื่องจะปีนเปรียวกับความจริงความถูกต้องดีดงามโดยถ่ายเดียวจึงรับเอาตั้งแต่ความทุกข์ความลำบากมาใส่ตนไม่ว่าจะอยู่พบใดแดนใดชาติใดภาษาใดมีแต่ความทุกข์เพราะใจนั้นมันไม่มีชาติทั้นมันนับไม่มีภาษามันเป็นแหล่งผิดแห่งกรรมทั้งหลายและเป็นครังแห่งวิบากคือผู้รับผลนั้นจึงต้องได้รับ ความถูกความทุกที่ตนสร้างขึ้นทําขึ้นมากน้อยหลีกลบหลีกปลีกตัวไปที่ไหนไม่ได้การกล่าวทั้งหมดนี้ให้ต่างคนต่างน้อมเข้าสู่ใจของตนเองซึ่งเป็นตัวการด้วยกันทั้งนั้นเป็นตัวการทั้งเรื่องของที่เป็นมานี้เป็นตัวการทั้งเรื่องที่ใน,ในทั้งเรื่องชำระทั้งเรื่องแก้ไขต้องฟื้น ส่วนกิเลสนี้ต้องฝืนเพราะกิเลสเคยฝืนเรามานานแล้วเคยบังคับเรามานานแล้วคราวนี้เราได้อัดได้ทำมาจากพระพุทธเจ้าจากครูจากอาจารย์เอานี้เป็นเครื่องมือสู้กับกิเลสสู้ไม่ถอยขึ้นชื่อว่าสู้แล้วมันจะต้องมีที่แรกเรายอมแบบหมอบราบเลยเพราะไม่สู้ทีนี้ขั้นตอนมาเราสู้แม้จะมีแพย้ยบางก็าตามอ่าขึ้นชื่อว่าสู้แล้วยังดี คราวนี้แพ้เอากําลังมันยังไม่พอก็ต้องแพ้เอาผิดใหม่สู้เรื่อยสู้ไปสู้มาชนะไปเรื่อยชนะไปเรื่อยจตมีความชนะมีมากขึ้นมากขึ้นต่อไปความแพ้จะไม่มีนานฟังสิทําไมไมันเป็นอย่างนั้นล่ะอีกดวงนี้ขึ้นชื่อว่าคําแพ้แล้วให้ตายเสียดีกว่าดีกว่าอย่าให้เหลือเลยสรากอัตภาพนี้ให้ตายเสียดีกว่าที่จะมาเจอความแพ้ขอให้ชนะโดยทายเดียวเท่านั้นในจิตนี้ไม่ชนะให้ตายนานฟังสิ เด็ดไหมอิจดวงเดียวนั่นแหละดวงที่อ่อนแอวดวงที่ล้มลุกคุ่คานนั่นแหละเวลาฟิตตัวขึ้นฟิตตัวขึ้นด้วยอดด้วยธทมได้รับการสุกผลอบรมมีกําลังมังชาทางความรู้ความฉลาดตลอดถึงผลที่ได้รับก็ประจักษ์กับใจนั่นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจ,จถึงขั้นที่ว่าให้ตายเสียดีกว่าที่จะเจอความแพ้ไม่ประสงค์อีกแล้วเรื่องความแพ้นี้ไม่เป็นของดีเลย um สัตว์แพ้กันก็ยังไม่ดีเขาแข่งกีฬากันแพ้กัน ผู้ที่แพ้ก็ต้องเสีจจยใจแม้จะคำว่าเล่นก็ตามมันยังเสีจจยใจนี่เรื่องของมัตตรสงสารเรื่องความเกิดความตายเรื่องกิเลสกับเราเป็นเรื่องวความทุกองทุกข์แท้ๆแล้วการแพ้สิ่งเหล่านี้เป็นของดีแล้วเหรอนั่นเอามาชิดเลยไม่ใช่เป็นของดีเลยเป็นเรื่องใหญ่โตมากมายทําไมจะยอมแพ้มันได้เรื่อยล่ะเอาให้สู้ให้ได้จนกระทั่งชนะได้เป็นลําดับลํำดับ,ลดบและไม่มีคำว่าแพ้จนกระทั่งชนะไปเลยอ่า นี่เป็นผู้ประเสริฐถ้าลงราชนะไปเลยแล้วที่นี้อันเรื่องว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูนนั้นมันหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจเลยละเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้นที่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วศูนยะ์นรกมีร <Yeah. S 2> หรือไม่มีสวรรค์มีหรือไม่มีเรื่องความสงสัยเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นนฮะเพราะว่าชนะไปเลยแล้วเรื่องเหล่านี้หมดภา,ายในหัวใจความสงสัยสงสนเท,นเทอะไรเหล่านี้ ซึ่งเป็นนิวรณ์เครื่องกั้นกลางทางดีของเราแต่เปิดทางชั่วให้ทำมีหมดไปนี่ละง,งานของเรางานรู้พบรู้ชาติงานสร้างคุณงามความดีเป็นงานสําคัญอย่างยิ่งเพราะงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับทางวัตตะความหมุนของใจเรื่องความเกิดจก่เจ็บตายไปพบนั้นภูมินี้เกิดที่นั่นตายที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเราไปตลอดสายเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตัวของเราเราต้องรีบกระเตรียมเสียตั้งแต่บัดนี้ให้เต็มคติกําลังความสามารถหากจะไปเกิดในภพใดก็ขอให้พร้อมด้วยคุณสมบัติที่เราสร้างวันนี้เป็นผลเครื่องเสวยของเราเราไม่เสียท่าเสียทีไปภพไหนก็ไปก็กำพะให้ไปนี่จะว่างเราไม่ฝืนเราไปความดีมีเราเสวยหนักเราจะให้ไปแบบที่แบบหมดท่า ถ้าไปหมดท่าอยู่ก็หมดท่าอะไรหมดท่าทั้งนั้นสิ้นท่าทั้งหมดคนสิ้นท่าเป็นของดีแล้วเหรอความสิ้นท่าก็แค่เป็นของดีเรารู้อยู่ทุกคนดพยายามสร้างจิตใ,ใจเป็นของแก้ไขได้มันชั่วแก้ให้ดีก็ได้ทําไมจะแก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้พระพุทธเจ้าจะบริสุทธิ์ได้ยังไงบาปมีด้วยกันเกิดไม่ทํามาในท่ากลางแห่งบาปนั่นแหละคนเราแห่งบาปแห่งกิดเลสตัณหาสะวะแห่งบุญคือความดีวาสนาของตนนั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากที่ไหนเพราะไม่มีที่เกิดมันมีเท่านั้นก็ต้องเกิดอยู่ในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้อันไหนที่ควรแก้มก็แก้กันไปเรื่อยๆด้วยความดีของเราแก้ไปแก้ไปทางเดินของเราก็กว้างขวางออกไปเรื่อยๆราบลื่นดีงามไปเลยอ่าไปพบไหนก็ไม่เสียท่าคนที่มีความดีแล้วไม่เสียทั้งนั้นต้องดีเสมอ,อมีความสุขความสบายเสมอไปจนกระทั่งอุปนิสัยวาสนาสามารถเต็มที่แล้วก็ผ่านไปเลย การผ่านปนี้ผ่านไปด้วยความดีทั้งนั้นความดีเป็นเครื่องสนับสนุนให้ผ่านไปได้ถ้่ามีความดีไปไม่ได้นะี่อยากไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละทําไมจึงไปไม่ได้เพราะกําลังไม่พอที่จะไปถามว่าไปได้ด้วยเพียงความอยากฉะนั้นโลกทั้งโลกนี้ใครจะไม่รับความทุกข์ความลาบากนี้เลยแม้แต่ศาสตร์เขายัางกลัวทําไมมนุษย์ฉลาดกว่าเขาจะไม่กลัวเรื่องทุกข์จะไปแบกขามอยู่ทําไมทั้งๆที่รู้อยู่เนะี่ยอยากพ้นจากทุกข์อยู ทำไมให้พ้นไปเสียถ้าวัดความอยากนั้นสาเร็จประโยชน์ว่าให้พ้นไปได้เนี่ยหินไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากเปงนท่านขึ้นอยู่กับการกระทําขึ้นอยู่กับการก้าวเดินเราอยากไปถึงที่นั่นเราก็ต้องก้าวต้องไปมันก็มีเวลาถึงถึงที่นี่อยากถึงที่นั่นถึงทั้งถึงที่นุ่นเนี่ยแล้วถึงจุดหมายปลายทางวิเย,ยนั้นดุขมามเจตินะคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ไปได้โดยลําดับลำดับพระความเพียพรพยายามนี่เป็นหลักใหญ่ นี่ล่ะเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพ้นจากทุกข์ได้เป็นศาสดาของโลกเพราะความเพียรไม่ใช่เพราะความท้อถอยอ่อนแอเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตพุทธบริษัทจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงลูกท่าหลราก็ของพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์พาเราดําเนินยังไงพงพวงเดินก้าวหน้าแล้วเดินถอยหลังเนี่ยมันก็เข้ากันไม่ได้เดินก้าวหน้าแล้วก็ต้องก้าวหน้าไป จะชา้าหรือเร็วก็ตามขอ้อนความพยายามของเราเป็นไปตามตติกําลังความต้อของเราอย่าลดละความเพียนเท่านั้นก็ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ที่มีครูสอนดําเนินตามครูศาสนาเราสร้างทุกวันทําไมจะไม่เจริญพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วว่าให้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นอำนาจวาสนาหนะักพอเราสร้างอยู่ทุกวันทุกเวลาทาไมจะไม่เป็นอานาจเป็นวาสนาทําไมจะไม่สนับสนุนหุเรา ความจริงต้องเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่โดยดีตามหลักธรรมที่ท่านสอนอยู่แล้วทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลําดับผลสุดท้ายก็เป็นไปหน้าเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นแหละดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าที่แรกก็ยอมแพ้ไปก่อนเอาสู้ไปแพ้ไปสู้ไปสู้ไปแพ้ไปต่อไปสู้สู้สู้ไปแพ้ไปบ้างชนะไปบ้างเนี่ยค่อยสับปนไปแล้วนาทั้งแพ้ทั้งชนะสับปนกันไป ทีเขาทีเราเรื่อยไปต่อไปก็ทีเรามากกว่าทีเขาต่อไปทีเรามากเขามากเข้ามาเขามีแต่ทีเราพ้นกิเลสมอบนอกจากหมอบลักห้าที่ผายหมดไม่มีอะไรเหลือฆ่ากิเลสแล้วไม่ต้องบอกเรื่องความพ้นทุกข์คนอยู่ในกองทุกข์เพราะกิเลสศาสตร์ในกองทุกข์เพราะกิเลสเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเลยเราจึงไม่ควรมองเห็นเรื่องของกิเลสว่าเป็นของเล็กน้อยก็คือเรื่องของทุกข์นั่นเองมองให้มันซึงซ้งๆมันอยู่ในใจของเราเนี่ย มองเห็นที่นี่ฝึกกันที่นี่แก้กันที่นี่ฆ่ากันที่นี่ตายกันที่นี่ไม่ต้องเกิดกันที่นี่แหละนี่ที่สิ้นทุกข์ก็อยู่ที่นี่ไม่อยู่ใ่ที่อื่นใดขอให้พากันนำไปพิณิพิจรารณาบำเพ็ญคุณงามความดีหยาลดรุละความภาคความเพียรอันใดก็ตามขึ้นชื่อว่าความดีจะเกิดขึ้นจากการให้ทานก็ตามศีลรักษาศีลก็ตามภาวนานก็ตามเป็นความดีด้วยกันทั้งนั้นรวมเขาแล้วก็เป็นมหาสมบัติเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจของเราให้ ได,ด้วยความเป็นสุขเป็นสุขเรียกว่าสุขโตสุขโตอยู่ก็สุขโตไปก็สุขโตถ้าคนมีบุญเพราะการสร้างบุญไม่มีอย่างอื่นมีอันนี้เป็นสำคัญขอจึงขอยุติการแสดงเปลี่ยนเท่านี้